สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ความรักของคุณก่อนสิ้นปี 2565 นี้ จะเป็นอย่างไร อันดับแรกนะคะ อธิษฐานจิตจากไพ่ครู4ใบบน ขอให้คำทำนายออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ อันดับที่2 เลือกจากหน้าไพ่ที่คุณชอบ ชุดที่1 ไพ่พระแม่อุมาค่ะ ชุดที่2 ไพ่ความไม่เที่ยง และชุดที่3 ไพ่เทพธิดาพระจันทร์ค่ะ เมื่อเลือกหน้าไพ่ได้แล้วนะคะ เรามารับฟังความหมายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชุดที่1 ไพ่พระแม่อุมา ใบที่2 ไพ่พระพิรุณนะคะ และใบสรุปคือไพ่พระเทวฤาษีในเรื่องของความรักอะค่ะ คุณค่อนข้างโดดเด่นค่ะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์และก็ดูมีสง่ามากเลยค่ะ มีบุคลิกของความเป็นผู้นำ คนที่เด็ดขาดชัดเจน มุ่งมั่นขยันอดทน มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจค่ะ ตรงนี้ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ มักจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่มันฉีกแตกต่างจากคนอื่นนะคะ คือในเรื่องของความรักคุณไม่ได้ติดขัดนะ มีคนเข้ามาชอบคุณอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าด้วยนิสัยใจคอที่เป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงอ่ะ เวลาที่คุณได้เจอใครที่คุณรู้สึกถูกใจค่ะ ที่คุณรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ คุณก็ชอบเลย แล้วก็ใช้ระยะเวลารวดเร็วด้วย แต่ต่อให้ คนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ถ้าเขาดีแค่ไหนก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบอ่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคุณนะคะ ไม่ว่าจะหน้าตาดีอาชีพการงานดีฐานะการเงินดี ถ้าคุณไม่ชอบก็คือไม่ชอบ เพราะว่าคุณมีความรู้ความสามารถที่พึ่งพาตนเองได้ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ เป็นผู้หญิงสวยผู้หญิงเก่งและดูบุคลิกแบบดุๆด้วยค่ะ ส่วนถ้าคุณเป็นผู้ชายค่ะ ก็เปรียบเสมือนผู้ชายที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเงี้ยค่ะ รักใครรักจริงแต่ว่าตัดสินใจแบบรวดเร็วค่ะ แล้วถ้าในเรื่องของความรัก คุณตัดสินใจไวเกินไปเนี่ยค่ะ โอกาสผิดพลาดมันจะตามมา แต่ถ้าไพ่พระพิรุณนะคะ เป็นคำแนะนำอะค่ะ ก่อนสิ้นปี 65 เนี้ย ในเรื่องของความรักอะค่ะ จะมีคนเข้ามาชอบคุณเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ บุคลิกคุณนะคะ มีเสน่ห์ดูดี ความรู้ความสามารถ ความเชื่อมั่นของตัวคุณเนี่ยค่ะ มันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเพศตรงข้าม ให้มีคนมากมายค่ะที่เขาพร้อมจะหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณน่ะแต่ตัวคุณเองเนี่ยค่ะบางครั้งบทเวลาที่คุณจะไม่ชอบหรือไม่ถูกใจค่ะคุณไม่สนใจใครเลย หรืออาจจะไปโฟกัสกับงานอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้อาจจะพลาดโอกาสดีๆหรือความรักดีๆในบางครั้งนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นดวงภาพรวมไพ่พระพิรุณเนี่ยค่ะแทนบุคลิกที่ น่ารักอ่อนโยนค่ะในเรื่องของความรักเนี่ย คือเชื่อมั่นในเรื่องการงานการเงินก็จริงนะเป็นคนทำงานเก่งก็จริงนะแต่พอมาเรื่องของความรักเนี่ยค่ะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดมาก่อนอย่างน้อย 1-2 ครั้งนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะ ตัดสินใจยากแล้วก็มีความโลเลในเรื่องของความรักสำหรับคนที่สถานะโสดนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะมีความรักดีๆเข้ามา แต่ตัวคุณนะคะ เลือกไม่ถูก แล้วชุดนี้ค่ะควรจะใช้ระยะเวลาหรือว่าคบหาดูใจกันแบบเพื่อนไปก่อนคบคุยกันไปเรื่อยๆค่ะมันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาจากเพื่อนไปสู่คู่รักในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ที่ดีเข้ามาค่ะแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะจนกว่าคุณจะมั่นใจว่า เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีบุคลิกลักษณะนิสัยทัศนคติเนี่ยค่ะที่มันสอดคล้องกับคุณจริงๆคบคุยกันแล้วเนี่ยค่ะส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันและกันได้อย่างเงี้ยค่ะจึงจะเหมาะที่จะเป็นคู่ที่ดีสำหรับคุณนะคะ ไพ่พระเทวฤาษีนะคะคู่ที่เหมาะสมอาจจะมีอายุแตกต่างกัน5ปีถึง10ปีขึ้นไปนะคะเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลย แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งนะคะเป็นบุคลิกของคนที่มีความสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นและก็ใจดีมีฐานะที่มั่นคงด้วยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้ก็เป็นดวงภาพรวมนะคะสำหรับคนโสด สรุปว่า ใจเย็นๆในการเลือกนะคะจะมีคู่ที่ดีเข้ามา คู่ที่เหมาะสมเนี่ยค่ะจะต้องมีทัศนคติที่ตรงกันเป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่ปรึกษาที่ดีหรือมีลักษณะของคนที่ คล้ายครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะชอบสอนชอบแนะนำ ชอบให้กำลังใจ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกมีความสุขอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญนะคะฐานะหน้าที่การงานการเงินมีความมั่นคงแล้วพอสมควรค่ะถึงจะเป็นคู่ที่เหมาะสม ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักเนี่ยก็เรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งอะไรกัน เพียงแต่ว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้หวานแหววโรแมนติกเหมือนหนุ่มสาวค่ะ เป็นความรักที่มาควบคู่กับความรับผิดชอบแล้วก็เหตุและผลในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ยค่ะทำให้มันเกิดความรู้สึกที่เป็นความเข้าใจค่ะ แม้ว่าใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแต่บางคนเนี่ยค่ะ บางคู่เนี่ยอาจจะมีหน้าที่การงานต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คืออยู่บ้านเดียวกันใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ครอบครัวมีความสุขแล้วก็อบอุ่นค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เลือกชุดที่1ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จ สมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของความรักนะคะ ได้เจอคู่ที่ดี คู่ที่มีศีลเสมอกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชุดที่2นะคะไพ่ใบแรกได้ไพ่พระรามกับนางสีดาค่ะ ตามมาด้วยไพ่ความไม่เที่ยงนะคะ และใบสรุปคือไพ่หนุมานกับนางเบญจกายค่ะ ก่อนสิ้นปี 65 นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคู่แท้ค่ะ คู่แท้ที่หากันเจอนะคะ คู่รักที่เขาเรียกว่าเป็นสัญญาเก่าอะค่ะ ได้เจอกันไม่นานก็รู้สึกว่าผูกพันกันมากพอสมควรไพ่ความไม่เที่ยงเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์นะ แล้วก็จะได้เจอคู่แท้ด้วยค่ะ ภายใน ก่อนสิ้นปีนี้หรือหลายคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ อาจจะมีคนที่ถูกใจอยู่แล้ว อาจจะมีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ก็จะบอกว่าสำหรับคนโสดที่สถานะความรักยังไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะได้เจอคู่แท้ที่หากันเจอไพ่ความไม่เที่ยงค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยลึกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจในเรื่องของความรักค่ะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนทำให้คุณเกิดความกังวลใจหรือเกิดความปลงอะค่ะว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อะค่ะ กลัวการพลัดพรากกลัวการจากลากลัวความรู้สึกที่ไม่มั่นคงอะค่ะ แล้วคู่ที่คุณคาดหวังเนี่ยคุณคาดหวังคนดีมีศีลธรรม มีศีลเสมอกัน คนที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ แม้ว่ายามสุขหรือยามทุกข์ก็ไม่หนีไม่หายกันไปไหน คือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนวาระสุดท้ายของชีวิตอะค่ะ คุณคาดหวังคู่รักลักษณะนั้นนะคะ และใบสรุปไพ่หนุมานกับนางเบญจกายค่ะ ถ้าโสดอยู่สถานะความรักยังไม่ชัดเจน ให้ระวังในเรื่องของคู่รัก2รูปแบบค่ะ 1. คู่แท้ที่หากันเจอนะคะ 2. คู่รักที่รักหวังความสัมพันธ์ แต่ไม่ผูกพัน เป็นความรักแบบไม่ยึดติด เป็นความรักที่ไม่ชัดเจน เป็นความรักที่ไม่ต้องการการผูกมัด สรุปว่า ลักษณะของคู่เทียมเป็นลักษณะนั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังแล้วก็เลือกให้ดีๆนะคะลักษณะของคู่แท้เนี่ยค่ะ 1 โสดเท่านั้นค่ะ 2 ซื่อสัตย์จริงใจค่ะแล้วก็ มีลักษณะนิสัยที่สอดคล้องกันมีความคล้ายกันและเชื่อว่าหลายท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบทำบุญคู่แท้สำหรับคุณเนี่ยค่ะลักษณะนิสัยเนี่ยจะชอบสวดมนต์ไหว้พระเหมือนกันชอบทำบุญเหมือนกันศีลเสมอกันนะคะคุยกันเข้าใจแต่ว่าคู่เทียมเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีบุคลิกแบบมีเสน่ห์ที่ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างรุนแรงอะค่ะคือมันทำให้ มันเป็นความรู้สึกที่ถ้าคุณเจอแล้วจะเกิดความหวั่นไหวได้อะจะเกิดความหวั่นไหวได้แต่ว่ามันจะเป็นความรักที่ขาดความชัดเจนไม่ต้องการการผูกมัดเป็นความรักที่หวังความสัมพันธ์ทางกายอะค่ะถ้าคุณเจอใครที่มีลักษณะแบบเนี้ย อันเนี้ยเรียกคู่เทียมไม่ใช่คู่แท้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วคบหาดูใจกันแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นครอบครัวนะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาค่ะจากคู่ไปสู่ครอบครัวในอนาคตแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นด้วยค่ะเป็นคู่รักที่ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะเป็นคู่ที่เหมาะสมอะค่ะสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเงี้ยค่ะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขดูแลใส่ใจกันเป็นอย่างดีค่ะส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะแน่นอนค่ะว่า คุณและคู่ของคุณเนี่ยค่ะใช้ธรรมะในการครองเรือนค่ะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยจนถึงวันเนี้ยก่อนสิ้นปีนี้ก็ยังมีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะดูแลใส่ใจกันตลอดไม่ว่าจะยามเจ็บยามไข้นะคะคือไม่ทิ้งไม่หนีไม่หายกันไปไหนจริงๆเรียกว่าเป็นคู่บุญคู่กุศลนะคะเป็นคู่ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะอยู่ใกล้แล้วมีความสุขครอบครัวอบอุ่นค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เข้ามาเลือกชุดที่2ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของความรักและได้เจอคู่แท้ที่หากันเจอค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อทักที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะถ้าในเพจ Facebook ก็ส่งข้อความได้เลยนะคะ ก่อนจากกันขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกชุดที่3นะคะไพ่ใบแรกได้ไพ่พระแม่อุมาค่ะตามมาด้วยไพ่เทพพระจันทร์และใบสรุปคือไพ่พระพิฆเนศค่ะความรักของคุณนะคะจะเป็นเช่นไรก่อนสิ้นปี 2565 นี้นะคะไพ่พระแม่อุมาขึ้นเป็นใบแรกเนี่ยค่ะก็จะโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์ค่ะบุคลิกของคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองทำงานเก่งหาเงินเก่งขยันอดทนมีทักษะของความเป็นผู้นำสูงอะค่ะแล้วจุดนี้ล่ะค่ะมันดึงดูดความสนใจกับเพศตรงข้ามอะค่ะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่แต่ว่าในเรื่องของความรักที่ผ่านมาเนี่ยค่ะถ้าใจร้อนก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่ามาตรฐานสูงแล้วก็เลือกเยอะด้วยคือคู่ที่เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยค่ะคุณไม่ได้ใช้เกณฑ์วัดในเรื่องของฐานะทรัพย์สินเงินทองเพียงอย่างเดียวค่ะคุณใช้ความรู้สึกอะค่ะเป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจคนที่คุณรู้สึกว่าใช่อะต่อให้เขามีข้อเสียคุณก็รับได้แต่ถ้าเป็นคนที่แบบว่า perfect อะค่ะดูดีแค่ไหนถ้าคุณรู้สึกไม่ชอบก็คือไม่ชอบคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนกับตัวเองทำให้เรื่องของความรักเนี่ยค่ะสำหรับคนโสดนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีความสับสนหวั่นไหวตัดสินใจยากตัดสินใจช้าจนบางครั้งเนี่ยค่ะก็อาจจะพลาดโอกาสความรักดีๆไปแต่ในขณะเดียวกันค่ะเทพธิดาพระจันทร์เสน่ห์ของคุณมันล้นเวอร์จริงๆค่ะเรื่องความรักมีเข้ามาตลอดไม่ได้หยุดเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกใครเท่านั้นเองแล้วเทพธิดาพระจันทร์เนี่ยค่ะยังโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณหมายความว่า คุณดูดีมีเสน่ห์เป็นที่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบุคลิกที่น่ารักอ่อนโยนนอกจากทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเนี่ยยังเป็นคนที่จริงใจอะค่ะจิตใจดีพูดจาดีมีวาทศิลป์ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะใครอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคนะคะในเรื่องของคู่รัก คู่ที่เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยค่ะจะต้องดูดีดีพร้อมในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมอาชีพการงานฐานะทรัพย์สินเงินทองเนี่ยค่ะณปัจจุบันเนี้ย คุณต้องการความสมบูรณ์แบบสำหรับการเลือกอะค่ะในชีวิตคู่ของคุณนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็โดดเด่นถ้าคุณจะมีคู่ทั้งทีเนี่ยค่ะนอกจากเป็นคนที่ คุณรู้สึกถูกใจแล้วเนี่ยเขาต้องสมบูรณ์แบบสำหรับคุณด้วยมันถึงจะตอบโจทย์ในเรื่องของความรักแล้วการที่คุณเนี่ยค่ะตั้งเป้าหมายไว้แบบเนี้ยมันทำให้คุณคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกเหลือแต่คนที่ใช่ แต่ยังไงซะไอ้ความเสน่ห์แรงของคุณเนี่ยค่ะมันก็น่าจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแหละ ถ้าคุณไม่สับสนไม่หวั่นไหวนะมีความชัดเจนในตัวเองอะค่ะคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ดีพร้อม อย่างที่คุณต้องการไพ่เทพธิดาพระจันทร์เนี่ยค่ะเป็นไพ่การเฉลิมฉลองแม้ว่ารู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวขาดความเชื่อมั่นแต่ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะมีโอกาสได้เจอคู่ที่ดีขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้เจอแบบคนดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยค่ะไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคในเรื่องของความรักหมายถึงการคัดเลือกอะค่ะการเลือกเยอะพอสมควรแต่ความรักในภาพรวม3ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์ได้เจอคนที่ใช่ได้เจอคนที่ถูกใจถ้าคบคุยกันแล้วเนี่ยค่ะมีโอกาสจะพัฒนาจากเพื่อนไปสู่คู่รักหรือคู่รักไปสู่ครอบครัวในอนาคตมีเกณฑ์เฉลิมฉลองการแต่งงานได้เจอคนที่พร้อมและสมบูรณ์แบบเข้ามาในชีวิตอันนี้สำหรับคนโสดนะคะแต่คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ ด้วยความขยันมุ่งมั่นความอดทนของคุณเนี่ยค่ะความเสียสละเพื่อความมั่นคงของครอบครัวเนี่ยค่ะทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์แบบอะค่ะมีชีวิตที่สุขสบายแล้วคุณก็จิตใจละเอียดอ่อนค่ะใส่ใจคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมอาหารการกินรูปแบบการใช้ชีวิตรวมถึงทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็บริหารจัดการได้ดีค่ะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทุกท่านนะคะขอให้คุณได้เจอคู่รักที่ดีค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขมีความมั่นคงแบบนี้ตลอดไปค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ